แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหม่านหม่านห้านกระจกหนาของชั้น ยี่สิบสอง ตรงไปยังโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ ที่อนันต์กำลังนั่งอยู่ทิวทัศน์ภายนอกคือเมืองที่พลุกพล่านถนนที่จอแจและตึกรามบ้านช่องที่เบียดเสียดกันขึ้นไปบนท้องฟ้าภายในห้องทำงานบรรยากาศเงียบสงบอย่างน่าประหลาดมีเพียงเสียงเคาะปากกาเป็นจังหวะสม่ำเสมอบนโต๊ะไม้อนันต์จันทรีผู้ก่อตั้งและประธานเครือโรงแรมและรีสอร์ทหรูชั้นนำของประเทศไทย กำลังจ้องมองภาพวาดที่วางอยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจภาพวาดนั้นไม่ได้ระบุชื่อผู้ส่งแต่เนื้อหาภายในนั้นแฝงไปด้วยความโกรธแค้นและคับข้องใจแต่ละเส้นสีที่ตวัดอย่างแรงดูราวกับมีดที่กรีดลงบนหัวใจของเขาเรียนท่านประธาน พวกเราทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วคุณมะลิผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลได้ยักยอกเงินเดือนของพนักงานมาหลายเดือนแล้วเงินที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของพวกเราถูกเธอยัดใส่กระเป๋า โดยไม่สนใจความทุกข์ยากของแต่ละครอบครัวพวกเรารู้ว่านี่เป็นสิ่งไม่ถูกต้องแต่ใครจะกล้าลุกขึ้นมาเปิดโปงเธอมีอำนาจส่วนพวกเราเป็นแค่พนักงานระดับล่างแต่ละคำแต่ละประโยค เปรียบเสมือนแรงกดดันอันหนักอึ้งในใจเขาอนันต์ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับความยากลำบากของชนชั้นแรงงานเขามาจากครอบครัวยากจนเคยผ่านช่วงเวลาที่ทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว แต่นั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกละอายใจมากขึ้น ทำไมคนที่ทำงานหนักที่สุดถึงถูกปฏิบัติอย่างเลวร้ายเช่นนี้เขาถามตัวเองความคิดมากมายสับสนเวียนอยู่ในหัวเขาเอนหลังพิงเก้าอี้หลับตาลงชั่วครู่แต่ทุกภาพในภาพวาดกลับปรากฏขึ้นชัดเจนพนักงานทำความสะอาดที่เขาเคยเห็นบนท้องถนนสวมเครื่องแบบเก่าๆฝ่ามือหยาบกร้านเดินอย่างเหนื่อยล้าภายใต้แสงแดดที่แผดเผาเขาเคยภูมิใจที่บริษัทของเขาได้ช่วยให้พวกเขามีงานทำที่มั่นคง แต่ตอนนี้เขาตระหนักแล้วว่าความจริงไม่ได้เรียบง่ายเช่นนั้นความคิดอันกล้าหาญแวบเข้ามาในหัวถ้าเขานั่งอยู่ที่นี่และฟังรายงานทุกอย่างจะไม่เปลี่ยนแปลงเขาต้องค้นหาความจริงด้วยตัวเองเขาลุกขึ้นและหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาผู้ช่วยคนสนิทไม่นานนักประเสริฐก็เดินเข้ามาพร้อมกับสมุดบันทึกประเสริฐเป็นคนที่ติดตามอานันต์มาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าใจความเด็ดเดี่ยวของเขาเป็นอย่างดีแต่คราวนี้ แม้แต่ประเสริฐก็ยังอดไม่ได้ที่จะแปลกใจเมื่อได้ยินการตัดสินใจของอานันต์ฉันอยากจะปลอมตัวไปเป็นพนักงานในรีสอร์ทตรวจสอบสถานการณ์โดยตรง อานันต์พูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ประเสริฐตาโตแทบพูดไม่ออก ท่านท่านพูดว่าอะไรนะครับประธานกลุ่มบริษัทใหญ่จะไปทำงานเป็นพนักงานเนี่ยนะเรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย ท่านส่งคนไปตรวจสอบแทนก็ได้หรือขอคำชี้แจงจากคุณมะลิ อานันต์ส่ายหัวดวงตาของเขาเฉียบคม ประเสริฐถ้าฉัน ต้องการเข้าใจทุกอย่างฉันจะนั่งรอรายงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยิ่งกว่านั้น ถ้าคำกล่าวหานี้เป็นความจริงคุณมะลิจะไม่มีทางปล่อยให้ข้อผิดพลาดหลุดรอดไปต่อหน้าคนที่ฉันส่งลงไป ฉันอยากเห็นความจริงด้วยตาของฉันเองประเสริฐเงียบไปครู่หนึ่งมองเจ้านายของเขาด้วยความสับสนปนเปกับความชื่นชมเขารู้ว่าเมื่ออนันต์ตัดสินใจอะไรแล้วไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ ถ้างั้นผมจะเตรียมเครื่องแบบและทุกอย่างให้ท่าน ประเสริฐตอบด้วยน้ำเสียงที่จำนนอานันต์พยักหน้าและยิ้มเล็กน้อย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฉันจะเป็นพนักงานคนหนึ่งอย่างอกใคร บรรยากาศในห้องดูเหมือนจะแข็งตัวแสงแดดข้างนอกยังคงส่องแสงเจิดจ้าแต่ภายในทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วประเสริฐกลืนน้ำลายอย่างแผ่วเบารู้สึกได้ถึงกระแสความรู้สึกแปลกใหม่ ที่เอ่อล้นนี่ไม่ใช่แค่การตัดสินใจที่กล้าหาญ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและอันตรายเมื่อประเสริฐออกจากห้องอานันต์มองภาพวาดบนโต๊ะอีกครั้งฉันจะเปิดเผยความจริงจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เอารัดเอาเปรียบพนักงานที่ซื่อสัตย์ได้ดวงตาของเขาเปล่งประกายความมุ่งมั่นพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใดๆข้างหน้าท้องฟ้ายังคงมืดสลัวเมื่ออานันต์ก้าวลงจากรถตุกๆเก่าๆใกล้กับรีสอร์ทหรูริมทะเล เครื่องแบบพนักงานที่เขาใส่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ด้วยรองเท้าหนังคู่ใหม่และถุงมือผ้าที่รัดแน่นทุกย่างก้าวของเขาจึงค่อนข้างอึดอัดเขาผลักประตูเหล็กหนักๆและเดินเข้าไปในบริเวณที่พนักงานนอนบ่มตัวกันพื้นที่ส่วนกลางเต็มไปด้วยถังขยะขนาดใหญ่กลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้าจมูกทำให้เขาชะงักเล็กน้อยเสียงรถขนขยะดังสนั่นเสียงเรียกกันของพนักงานผสมปนเปกับเสียงตะโกนของคุณมะลิผู้จัดการฝ่ายบุคคล ช้าอย่างกับเต่าพวกคุณคิดจะปล่อยให้ขยะกองเป็นภูเขาหรือไง เสียงของคุณมะลิดังแหลมเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองกลบเสียงอึกทึกของบริเวณนั้นอานันต์ปรับหมวกแก๊ปที่ดึงลงมาปิดหน้าพยายามซ่อนสายตาที่เฉียบคมซึ่งคุ้นเคยกับการประชุมของบริษัทวันนี้เขาเป็นเพียงพนักงานใหม่คนหนึ่งเมื่อมองไปรอบๆเขาเห็นคุณมะลิยืนกอดอกดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ทุกคน ชุดสูทที่เรียบกริบและรองเท้าส้นสูงมันวาวของเธอดูตัดกับรูปลักษณ์ที่สกปรกของพนักงานรอบตัว เธอจ้องมองอานันต์ตั้งแต่หัวจรเท้าแล้วเสยยิ้มเยาะเด็กใหม่หรือรีบๆทำอย่าให้ฉัน ต้องเตือนที่นี่ไม่มีที่สำหรับคนขี้เกียจก่อนที่อานันต์จะได้ตอบเธอก็หันไปตะโกนใส่พนักงานหญิงที่กำลังเข็นถังขยะป้าบุญมีอย่าคิดว่าแก่แล้วฉันจะไม่กล้าไล่ออกนะ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดฉันจะหักเงินเดือนเดือนนี้ป้าบุญมี หญิงวัยกลางคนที่มีใบหน้าเหนื่อยล้าก้มศีรษะอย่างเงียบๆทำงานต่อโดยไม่กล้าต่อต้านสวัสดีครับเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆอานันต์เขาหันกลับไปและเห็นชายร่างผอมที่มีดวงตาคล้ำและรอยยิ้มที่ฝืนๆผมชื่อสมศักดิ์ทำงานที่นี่มานานแล้วคุณเป็นคนใหม่เหรอ อานันต์พยักหน้าไม่อยากพูดมากสมศักดิ์เหลือบมองไปรอบๆแล้วกระซิบทำให้ดีนะอยู่ที่นี่ไม่ง่ายหรอก ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์คุณมะลิก็เริ่มแบ่งงานทันที นายคนนั้นไปทำความสะอาดสว่ายน้ำทำเร็วๆทำให้สะอาดฉันจะไปตรวจเธอชี้นิ้วไปที่อานันต์อานันต์พยักหน้าเข็นรถเข็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่หนักอึ้งเริ่มทำงานรถเข็นส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เคลื่อนที่เหมือนกับอารมณ์หนักอึ้งที่เขารับรู้ได้จากทุกคนรอบตัว ริมสระว่ายน้ำในช่วงเช้าเริ่มคึกคักอานันต์ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขากำลังทำความสะอาดบริเวณรอบสระว่ายน้ำท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมา สายตาของแขกที่มาพักผ่อนจับจ้องมาที่เขาบางคนขมวดคิ้วบางคนดูเฉย เมยเขาก้มหน้าต่ำ จดจ่ออยู่กับงานแต่ความรู้สึกอึดอัดยังคงไม่หายไปทุกครั้งที่ทำความสะอาดพื้นก็ยิ่งสกปรกผ้าเช็ดตัวใช้แล้วกระดาษทิชชู่หลอดพลาสติกทั้งหมดปะปนกันอยู่ที่เท้าของเขา เขาใช้ฟองน้ำเช็ดถูถุงมือผ้าของเขาเปื้อนอย่างรวดเร็วทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นข้างหลัง ฮ่าฮ่าเด็กใหม่ ทำงานไม่เป็นหรือไงดูสิทำแบบนั้นเมื่อไหร่จะเสร็จ วิชัยพนักงานหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานที่เดียวว่ากันยืนกอดอกมองเขาน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยนายคอยดูเธอทำไปนานๆเดี๋ยวก็ชินเองสมศักดิ์พูดปกป้องสายตาที่มองวิชัยเต็มไปด้วยการตักเตือนอานันต์เพียงแต่นั่งเงียบๆมือยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งเขาไม่มีเวลาทะเลาะด้วยและไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนแต่ในใจเขารู้ว่าการดูถูกและความเฉยเมยนี้เป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมที่คนงานที่นี่ต้องทนทุกข์ทรมานทุกวันช่วงเช้าผ่านไปเหงื่อไหลท่วมจนเสื้อของอานันต์เปียกชุ่มมองเมื่อเขาหยุดพักสักครู่ป้าบุญมีผู้หญิงที่ถูกคุณมะลิตะโกนใส่เมื่อเช้าก็เดินเข้ามาใกล้ยื่นขวดน้ำเปล่าให้เขาคุณเพิ่งมาทำเลยยังไม่ชินค่อยๆทำไปนะ เธอพูดด้วยสายตาที่ทั้งใจดีและเห็นใจขอบคุณครับป้าอานันต์ตอบรับขวดน้ำมารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในน้ำใจของเธอไกลออกไปคุณมะลิยืนกอดอกสังเกตการท่าทางที่เต็มไปด้วยอำนาจของเธอดูเหมือนจะกดดันบรรยากาศให้หนักอึ้งขึ้นอย่าขี้เกียจใครๆก็ทำเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าทำไม่เสร็จก็อย่ามาโทษฉันเธอตะโกนไม่หยุดเร่งเร้าเมื่อมองไปรอบๆอานันต์ก็ค่อยๆตระหนักว่าไม่เพียงแต่งานหนักเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกดขี่การดูถูกจากหัวหน้างานที่ทำให้ผู้คน ที่นี่กลายเป็นคนชาชินเขาคิดในใจว่า เขาต้องเจาะลึกลงไปอีกการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นแสงอาทิตย์ส่องแสงจ้าเหนือสระว่ายน้ำที่พลุกพล่านที่ซึ่งอานันท์และพนักงานคนอื่นๆ กำลังทำงานอยู่รถเข็นที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เขาพยายามเข็นมันไปทุกย่างก้าวของเขาดูเหมือนจะหนักขึ้นไม่เพียงเพราะน้ำหนักของอุปกรณ์ แต่ยังเป็นเพราะกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดที่โชยเข้าจมูกเป็นครั้งแรก ในชีวิตที่เขารู้สึกถึงความโหดร้ายของงานนี้สิ่งที่ก่อนหน้านี้เขาเห็นเพียงผ่านรายงานบนกระดาษผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ที่เพิ่งเช็ดคราบสกปรกข้างในมีทั้งคอราบครีมกันแดดน้ำผลไม้หกและเศษแก้วแตกเขาโน้มตัวลงพยายามยกมันขึ้นแต่ฝ่ามือที่ไม่คุ้นเคยกับงานหนักทำให้เขาเซผ้าผืนนั้นตกลงพื้นอย่างแรงคราบสกปรกกระเด็นเปรอะเปื้อนกางเกงของเขา ทำให้เขาผงะถอยหลังทันใดนั้นเสียงของคุณมะลิก็ดังขึ้นจากด้านหลังเฉียบขาดและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คุณทำอะไรของคุณ เพิ่งจะเช้าก็ก่อเรื่องแล้วอยากจะออกไปเลยไหม อานันต์เงยหน้าขึ้นมองเห็นคุณมะลิยืนกอดอกสังเกตการสายตาเย็นชาเต็มไปด้วยการดูถูกโดยไม่รอให้เขาตอบเธอก็หันไปหาพนักงานคนอื่นๆตะโกนเสียงดังทุกคนดูนี่เป็นตัวอย่างเด็กใหม่ก็ต้องทำงานให้เป็นไม่งั้นก็ไปหางานอื่นทำเสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นจากกลุ่มพนักงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆวิชัยชายหนุ่มที่เคยเยาะเย้ยเขาเมื่อวันก่อนพูดขึ้น ก็แค่พวกมือสมัครเล่นดูสิ เพิ่งทำก็อยากจะร้องไห้แล้วคนอื่นๆอีกสองสามคนก็ดูเหมือน จะสนุกสนานหัวเราะเยาะความอึดอัดของอานันต์อานันต์ไม่พูดอะไรเพียงก้มลงเก็บผ้าเช็ดตัวแต่ลึกๆในใจเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงการดูถูกจากสายตาของพวกเขาไม่ใช่เพราะเขาทำงานได้แย่ แต่เพราะสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนี้ทำให้พวกเขาคุ้นเคยกับการตำหนิและเยาะเย้ยผู้อื่น เอาละอย่าแกล้งเขานักเลยเสียงของสมศักดิ์ดังขึ้นเบาๆแต่หนักแน่นเขาเดินเข้ามาตบไหล่อนันต์เบาๆแล้วก้มลงช่วยเขายกผ้าเช็ดตัวขึ้นรถเข็นคุณพยายามเข้านะเดี๋ยวก็ชินเขาพูดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจสมศักดิ์ยื่นขวดน้ำเปล่า ให้อนันต์บอกให้เขาพักสักครู่ฉันก็เคยเป็นเหมือนคุณตอนเข้ามาใหม่ๆงานนี้ไม่ง่ายแต่ถ้าอดทนคุณจะผ่านมันไปได้ อนันต์นั่งลงข้างขอบสระรู้สึกได้ถึงน้ำเย็นที่ไหลผ่านลำคอ แต่ในหัวของเขาคำพูดของสมศักดิ์ยังคงดังก้องอยู่ไม่ง่าย แต่ถ้าอดทนเขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมพนักงานอย่างสมศักดิ์ถึงสามารถอยู่รอด ในสภาพแวดล้อมนี้ได้พวกเขาไม่เพียงต่อสู้กับความยากลำบากของงานเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับการดูถูกการกดดันจากทั้งหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน เมื่อช่วงเช้าค่อยๆผ่านไปอานันต์รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขากำลังถูกผลักดันไปจนถึงขีดจำกัดฝ่ามือของเขาเริ่มแสบเพราะการเสียดสีกับด้ามไม้กวาดหลังของเขาปวดเมื่อยจากการก้มตัวลงอย่างต่อเนื่องกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดทำให้เขาอยากจะอาเจียนทุกครั้งที่หายใจแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือสายตาที่เฉยเมยของทุกคนรอบตัวเขาตระหนักว่าความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนงานที่นี่ไม่ใช่แค่งานหนัก แต่คือการที่พวกเขาไม่ได้รับการเคารพคำพูดที่ตะโกนของคุณมะลิเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของวิชัยความเงียบที่ยอมจำนนของป้าบุญมีทั้งหมดนี้สร้างวงจรที่ไม่มีใครกล้าทำลายช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อทุกคนกลับมารวมตัวกันที่ห้องพักพนักงานอานันต์บังเอิญได้ยินคุณมะลิพูดกับวิชัยอย่าไปสนิทกับพวกเด็กใหม่ปล่อยให้มันดิ้นรนไปเอง ยิ่งออกเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีจะได้ประหยัดเงินเดือนคำพูดนั้นทำให้อานันต์ตกตะลึง กลายเป็นว่าการดูถูกและการกดดันที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงนิสัยแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการบริหารของคุณมะลิเขาบีบมือแน่นรู้สึกชัดเจนถึงเป้าหมายของเขาไม่เพียงแค่ต้องค้นหาความจริงแต่ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนเหล่านี้ฟ้ามืดสนิทเมื่ออนันต์ทำงานเสร็จ ในกระสุดท้ายของวันริมสระว่ายน้ำที่เขาได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดนั้นสะอาดเอี่ยมอ่อง มีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัวส่องให้เห็นเงาของเขาพร้อมกับรถเข็นเปล่าเขาเข็นรถเข็นกลับไปยังห้องพักพนักงานร่างกายของเขาอ่อนล้าแต่จิตใจยังคงวุ่นวายอยู่กับความคิดเกี่ยวกับคุณมะลิคำพูดที่ตะคอกสายตาที่ดูหมิ่น และวิธีที่เธอจัดการงานได้จุดประกายความสงสัยมากมายในตัวเขาขณะที่เขากำลังเข็นรถเข้าไปในห้องพักพนักงานเขาก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันที่มุมหนึ่งใกล้กับห้องทำงานของคุณมะลินั่นคือเสียงของเธอ เย็นชาและเด็ดขาดกำลังสนทนากับชายคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นผู้ช่วยของเธอเดือนนี้หักเงินเดือนพนักงานเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอพูดโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยอ้างไปว่าบริษัทกำลังประสบปัญหาถ้าพวกมันเก่งจริงก็ไปฟ้องเอาแต่พวกพนักงานชั้นต่ำพวกนี้ใครจะกล้าล่ะ อานันต์ชะงักหัวใจของเขาเต้นแรงสองมือจับรถเข็นไว้แน่นเพื่อสงบสติเขาหยุดหายใจฟังทุกคำที่คุณมะลิพูดต่อผู้ช่วยชายถามกลับด้วยน้ำเสียงค่อนข้างลังเล แต่คุณมะลิครับถ้าพนักงานประท้วงกันขึ้นมาจะทำยังไงพวกเขาก็สามารถกดดันได้นะครับคุณมะลิแสยยิ้มขัดจังหวะประท้วงเหรอไม่ต้องห่วงขู่ว่าจะไล่ออกพวกมันก็กลัวแล้ว พวกนี้มีปัญญาก่อความวุ่นวายหรือไงหรือชอบใช้ชีวิตแบบนี้ไปวันๆกับงานชั้นต่ำแบบนี้อานันต์รู้สึกถึงความโกรธที่พลุ่งพล่านอยู่ในอกเขาบีบมือแน่นพยายามกลั้นความโกรธไม่ให้พุ่งออกไปเผชิญหน้าในตอนนั้น เขารู้ว่าเพียงแค่คำพูดนี้ยังไม่พอ ถ้าเขาต้องการเปิดเผยความจริงเขาต้องการหลักฐานที่เป็นรูปธรรมคุณมะลิและผู้ช่วยยังคงปรึกษากันต่อเงินที่หักมาโอนเข้าบัญชีเดิมเหมือนทุกครั้งสบายใจได้ไม่มีใครตรวจเจอหรอกเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจคำพูดนั้นเหมือนกับมีดที่แทงตรงเข้าที่หัวใจของอานันต์เขายืนนิ่งอยู่ในความมืดปล่อยให้เรื่องราวอันดำมืดนี้ฝังลึกลงไปในความทรงจำคืนนั้นเมื่อเขากลับถึงห้องพักชั่วคราวที่เขาเช่าไว้อานันต์นั่งเงียบ ฮ่าฮ่า อยู่ที่โต๊ะโทรศัพท์ในมือของเขาเปิดอยู่หน้าจอแสดงแอปพลิเคชันบันทึกเสียงเขาโทษตัวเองที่ไม่เตรียมตัวมาก่อนเพื่อบันทึกการสนทนาเมื่อครู่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฉัน ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้เขาคิดดวงตาของเขาสว่างขึ้นด้วยความมุ่งมั่นหลังจากวันนั้นทุกครั้งที่คุณมะลิปรากฏตัวอานันต์จะเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อเสมอโหมดบันทึกเสียงเปิดอยู่เขาเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า ตั้งแต่วิธีที่เธอตะคอกใส่พนักงานไปจนถึงการสนทนาลับกับผู้ช่วยของเธอมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาแซงทำเป็นกำลังทำความสะอาดรถเข็นใกล้กับห้องของคุณมะลิเพื่อแอบฟังคุณมะลิซึ่งไม่สงสัยอะไรเลยยังคงสั่งการพฤติกรรมฉ้อโกงต่อไปโบนัสปีนี้เก็บไว้ให้หมด พวกนี้ทำไปก็เท่านั้นสัญญาไปว่าจะแบ่งให้ทีหลังคอยดูว่าใครจะกล้าทวง อานันต์บันทึกเสียงอย่างเงียบๆหัวใจของเขายิ่งเดือดพล่าน เขามองเห็นภาพรวมทั้งหมดของวิธีที่คุณมะลิฉกฉวยผลประโยชน์ของพนักงานเปลี่ยนเงินที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของพวกเขาให้กลายเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งอานันต์สังเกตเห็นเหตุการณ์ที่น่าทึ่งป้าบุญมีพนักงานสูงอายุในแผนกถามคุณมะลิเกี่ยวกับค่าล่วงเวลาที่เธอยังไม่ได้รับแทนที่จะอธิบายเธอกลับตะโกนเสียงดังไม่มีหรอก ใครบอกว่าป้าทำงานไม่ครบเวลาค่าล่วงเวลามันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ป้าบุญมีเงียบ ดวงตาเศร้าสร้อยเดินจากไปอย่างเงียบๆอานันต์เข้าใจว่าด้วยทัศนคติและอำนาจของคุณมะลิไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองในหัวใจของเขาตอนนี้คือเปลวไฟที่ไม่สามารถดับได้แต่ละคลิปเสียงแต่ละภาพที่เขารวบรวมได้กลายเป็นชิ้นส่วนในการเปิดเผยความจริงเธอจะไม่สามารถแสดงอำนาจต่อไปได้อานันต์คิดกับตัวเองเขารู้ว่างานลับนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับพนักงานเท่านั้น แต่ยังเพื่อปกป้องคุณค่าที่เขาสร้างขึ้นเมื่อก่อตั้งบริษัทการเดินทางเพื่อค้นหาความยุติธรรมของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริงๆช่วงเที่ยงของฤดูร้อนแสงแดดแผดเผาลงมายังลานจอดรถของรีสอร์ทบรรยากาศอบอ้าวจนทำให้ทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้าอานันต์นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ซึ่งร่มเงาเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้เขาหลบหนีจากความร้อนที่แผดเผาข้างๆเขาสมศักดิ์เพิ่งนั่งลงและถอนหายใจออกมาดังๆหลังจากทำงานหนักมาตลอดช่วงเช้า ในมือของสมศักดิ์ถือกล่องข้าวพลาสติกเก่าๆฝากอล่องมีรอยขีดข่วนเพราะใช้งานมานานเขาเปิดมันออกข้างในมีเพียงข้าวขาวและหมูสามชั้นสองสามชิ้นกินเถอะอย่าเกรงใจสมศักดิ์พูดพลางยื่นกล่องข้าวไปทางอานันต์แต่น้ำเสียงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นใจอานันต์ส่ายหน้ายิ้มอย่างขมขื่นพี่กินเถอะผมยังอิ่มอยู่เขาพูดแม้ว่าท้องจะร้องด้วยความหิวก็ตามสมศักดิ์มองเขาแล้วใช้ตะเกียบคีบหมูสามชั้นหนึ่งชิ้นเข้าปาก เคี้ยวช้าๆหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็เริ่มเล่าดวงตาเหม่อมองไปไกลๆ ผมทำงานนี้มาสิบกว่าปีแล้วตอนที่เริ่มลูกสาวผมยังเล็กอยู่เลยเพิ่งจะสี่ขวบภรรยาผมเสียไปตั้งแต่เธอยังเด็กผมเลยต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ดูแลเธอทุกอย่าง ตอนนั้นผมคิดว่าแค่ขยันทำงานก็น่าจะพอมีกินมีใช้และส่งเธอเรียนได้สมศักดิ์หยุดพูดน้ำสมศักดิ์หยุดพูด น้ำเสียงของเขาสั่นเครือเขาก้มหน้าลงเหมือนกับจะซ่อนแววตาที่เหนื่อยล้า แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเงินเดือนก็น้อยทำเท่าไหร่ก็ไม่พอค่าเทอมค่ากินอยู่ค่าที่พักทุกอย่างถาโถมเข้ามาที่ผมคนเดียวลูกสาวผมเรียนเก่งมาก แต่เดือนนี้ถูกหักเงินเดือนผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอานันต์นิ่งอึ้งเขาไม่รู้จะพูดอะไร ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาผอมเกรงแก่กว่าวัย มือที่หยาบกร้านเพราะการใช้แรงงานกำลังแบกรับครอบครัวไว้บนบ่าพนักงานอีกคนป้าบุญมีได้ยินเรื่องราวก็เดินมานั่งใกล้ๆถอนหายใจออกมาดังๆพวกเราก็ไม่ต่างกันหรอกพี่สมศักดิ์เงินเดือนน้อยถูกหักเงินตลอดทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ไม่เคยพอคุณมะลิก็คอยแต่จะจ้องจับผิดข่มขู่ว่าจะไล่ออกพวกเราอาญาประท้วงแต่ไม่มีใครกล้าเธอลุกเล่นเยอะจะตายเสียงของป้าบุญมีทำให้คนอื่นๆมาร่วมวงสนทนาชายหนุ่มคนหนึ่งเล่าถึงการถูกหักเงินเดือนเพราะทำงานช้าทั้งๆที่เขาทำงานอย่างสุดความสามารถ หญิงสูงวัยอีกคนเล่าว่าคุณมะลิมักจะหาข้ออ้างหักเงินโบนัส อยู่เสมอแต่ละครั้งเพียงไม่กี่ร้อยบาทแต่รวมกันแล้วเงินเดือนทั้งเดือนก็หายไปโดยไม่มีเหตุผลบรรยากาศเริ่มหนักอึ้งเรื่องราวเกี่ยวกับความอยุติธรรมความฝันที่พังทลายและความกลัวที่เงียบงันถูกเล่าออกมาอย่างต่อเนื่องอานันต์มองแต่ละคนเห็นความจำยอมที่ยาวนานเกินไปในสายตาของพวกเขาพวกเราไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปหรอกป้าบุญมีพูด น้ำเสียงเหมือนจะสะอื้นแต่ต่อสู้ไปแล้วได้อะไรเขามีเส้นสาย ส่วนพวกเราไม่มีใครปกป้องอานันต์ก้มหน้ากำมือแน่นเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งไม่เพียงเพราะสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน แต่เพราะความสิ้นหวังที่คนเหล่านี้ต้องทนทุกช่วงเที่ยงวันนั้น เมื่อทุกคนกลับไปทำงานอานันต์ยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ดวงตาเหม่อมองไปไกลเขาคิดถึงวันแรกๆที่ก่อตั้งบริษัท ตอนที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ยุติธรรมและมีมนุษยธรรมแต่ตอนนี้ความเป็นจริงที่เขาเห็นกลับตรงกันข้าม มันไม่ใช่แค่ภาพวาดร้องทุกข์เขาคิดกับตัวเองนี่คือระบบทั้งหมดที่ผิดเพี้ยนความเจ็บปวดที่ยาวนานที่ผมมองข้ามไม่ได้ในใจของเขาความมุ่งมั่นที่จะทวงคืนความยุติธรรมยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนเหล่านี้ที่ถูกกดขี่ และเขาก็รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเลยช่วงบ่ายวันนั้น เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำบรรยากาศที่ห้องพักพนักงานยังคงหนักอึ้งอานันต์ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งเหมือนทุกวันแต่ครั้งนี้เขารู้สึกไม่สบายใจโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อของเขายังคงบันทึกทุกคำพูดทุกการกระทำที่คุณมะลิมีต่อพนักงานอย่างเงียบๆเขารู้ว่าเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆความพยายามทั้งหมดของเขาอาจสูญเปล่า ในขณะนั้นพนักงานหนุ่มคนหนึ่ง ถูกคุณมะลิเรียกตัวเพราะทำผ้าเช็ดตัวสกปรกตกบนพื้นเสียงตะโกนของเธอดังก้องไปทั่วบริเวณคุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ผ้าเช็ดตัวพวกนั้น ถ้าไม่รีบเก็บไปซัก ป่านนี้แขกคนอื่นเอาไปใช้ต่อแล้วคุณอยากให้ทั้งแผนกถูกตัดเงินเดือนหรือไง ชายหนุ่มก้มหน้าใบหน้าแดงก่ำด้วยความอายพยายามเก็บผ้าเช็ดตัวที่ตกลงมาคุณมะลิไม่หยุดยังคงตะคอกต่อไป ดวงตาเย็นชาดูเหมือนจะกดดันจิตวิญญาณของเขา อานันต์ยืนอยู่ไม่ไกลดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจเขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปกล้องที่ซ่อนอยู่บันทึกภาพคุณมะลิชี้นิ้วด่าทอท่าทางที่หยิ่งยโสของเธอตรงข้ามกับร่างและกอกอที่สันเทาของชายหนุ่มอย่างสิ้นเชิงแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าการกระทำของเขาจะถูกจับได้คุณกำลังทำอะไร คุณมะลิตะโกนเสียงดังดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเธอเดินเข้ามาใกล้เขาส้นรองเท้ากระทบพื้นเสียงดัง ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นอานันต์รีบซ่อนโทรศัพท์ไว้ข้างหลังพยายามสงบสติผมผมแค่อยากพิสูจน์ว่าผมทำงานหนัก ผมคิดว่าถ่ายคลิปไว้หน่อยจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานของคนอื่นๆ คุณมะลิหรี่ตาความสงสัยปรากฏชัดบนใบหน้าเรียนรู้คุณคิดว่าฉันเชื่อคุณเหรอเด็กใหม่อย่างคุณคิดจะลองดีกับฉันเหรอคุณอยากออกไปเลยใช่ไหมได้ ฉันจะให้เหตุผลที่ดีกับคุณเองเย็นวันนั้น เมื่อทุกคนทำงานเสร็จและกำลังจะออกจากห้องพักพนักงานคุณมะลิสั่งให้อานันต์ทำงานล่วงเวลาคุณจะต้องไปทำความสะอาดห้องเก็บของที่อยู่ด้านหลังรีสอร์ทที่นั่นขึ้นชื่อเรื่องความสกปรกและงานที่หนักมากคุณทำคนเดียวไม่ต้องมีใครช่วยอานันต์ได้ยินดังนั้นก็ใจหายเขารู้ว่านี่เป็นวิธีที่เธอต้องการแก้แค้นบังคับให้เขาลาออกแต่เขายิ้มจางๆและพยักหน้าตกลงเมื่อไปถึงที่นั่น กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยเข้าจมูกทันทีจนเขาอยากจะอาเจียนกองขยะสูงเหมือนภูเขาถุงขยะที่ขาดวิ่นเผยให้เห็นสิ่งปฏิกูลนานาชนิดด้านในลมแรงยิ่งทำให้กลิ่นกระจายไปทั่วบริเวณอานันต์สวมถุงมือและเริ่มทำงานถุงขยะหนักๆถูกเขาลากออกกองมาวางเรียงบนรถเข็นทุกครั้งที่ก้มตัวลงหลังของเขาก็ปวดร้าวเหงื่อไหลหยดลงบนใบหน้ามือของเขาเจ็บปวดจากการยกถุงขยะหนักๆแต่เขาไม่หยุดคืนนั้นเมื่อทำงานเสร็จอานันต์แทบหมดแรง เขานั่งลงกับพื้นเหงื่อท่วมตัวเสื้อเครื่องแบบเปื้อนไปด้วยฝุ่นและสิ่งสกปรกแต่มองดูกองขยะที่ถูกเก็บกวาดจนสะอาดเขาก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยอานันต์รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การทดสอบความอดทนแต่ยังเป็นความท้าทายสุดท้ายที่เขาต้องพิสูจน์ความมุ่งมั่นเขาปาดเหงื่อดวงตาสว่างขึ้นในความมืดทุกอย่างใกล้จะจบแล้วเขาบอกกับตัวเองไกลออกไปคุณมะลิยืนอยู่บนรถเข็นมองอานันต์ด้วยความพึงพอใจ แต่เธอไม่รู้เลยว่าคืนนี้เองที่อานันท์ได้เตรียมหลักฐานเพียงพอที่จะเปิดเผยความจริงคลื่นใต้น้ำในใจของอานันต์ยังคงเพิ่มสูงขึ้นรอวันที่จะกวาดล้างความผิดทั้งหมดของคุณมะลิเช้าวันนั้นห้องประชุมใหญ่ของบริษัทเต็มไปด้วยผู้คนพนักงานระดับบริหารทั้งหมดารวมถึงคุณมะลิและหัวหน้าแผนกอื่นๆตลอดจนพนักงานจำนวนมากเข้าร่วมบรรยากาศตึงเครียดปกคลุมเนื่องจากการประชุมกระทันหันนี้ได้รับการประกาศในตอนกลางคืน ไม่มีใครรู้เนื้อหาล่วงหน้าคุณมะลิ นั่งอยู่ที่แถวหน้ากอดอกสายตาที่มั่นใจกว่ามองพนักงานที่กำลังพูดคุยกันอย่างกระซิบกระซาบเธอเชื่อว่าเธอยังคงควบคุมสถานการณ์ได้เหมือนทุกครั้งแต่ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกกระวนกระวายใจเมื่อนึกถึงพนักงานใหม่ที่ชื่ออนันต์ตั้งแต่วันที่เขาปรากฏตัวเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเสียงรองเท้าหนังก้องไปทั่วพื้นห้องทำให้ทั้งห้องเงียบลงทุกสายตาจับจ้องไปที่ประตู ที่ซึ่งอานันต์เดินเข้ามาในชุดสูทสีดำเรียบร้อยรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าที่จริงจังของเขาแตกต่างจากภาพลักษณ์ของพนักงานที่เรียบง่ายเมื่อวันก่อนคุณมะลิตกตะลึงดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ถ้าท่านประธานเธอพูดตะกุกตะกักน้ำเสียงสั่นเครืออานันต์หยุดอยู่กลางห้องดวงตากวาดมองไปที่ทุกคนใช่ผมคือท่านประธานเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้ทำงานเป็นพนักงานภายใต้การดูแลของคุณและสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมผิดหวังจริงๆเขาเดินขึ้นไปบนแท่นบรรยายที่ซึ่งเครื่องฉายภาพได้ถูกเตรียมไว้ เขาหยิบฮาร์ดไดรฟ์ออกมาจากกระเป๋าเชื่อมต่อกับเครื่องฉายภาพจอภาพขนาดใหญ่ด้านหลังสว่างขึ้น เริ่มฉายคลิปเสียงและวิดีโอที่เขาได้รวบรวมไว้ภาพของคุณมลิตะคอกชี้นิ้วไปที่พนักงานคำพูดที่โหดร้ายดังก้องไปทั่วห้องประชุมเดือนนี้หักเงินเดือนเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพวกมันโวยวายก็ขู่ว่าจะไล่ออกโบนัสเก็บไว้ให้หมดพวกนี้ทำไปก็เท่านั้นต่อมาคือคลิปวิดีโอที่คุณมะลิยืนอยู่ข้างผู้ช่วยวางแผนอย่างใจเย็นที่จะโอนเงินนอที่ยักยอกเข้าบัญชีส่วนตัวทั้งห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงที่มั่นใจของคุณมะลิที่ดังขึ้นผ่านลำโพงคุณมะลิหน้าซีดเหงื่อเริ่มผุดขึ้นบนหน้าผากไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนี่คือความเข้าใจผิดเธอพูดตะกุกตะกักพยายามลุกขึ้นอธิบาย แต่คำพูดของเธอไม่มีค่าอีกต่อไปพนักงานสูงอายุคนหนึ่งลุกขึ้นจากแถวหลังสุดน้ำเสียงสั่นเครือ เธอทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว พวกเราไม่กล้าพูดเพราะกลัวถูกไล่ออกหลังจากนั้นไม่นานพนักงานคนอื่นๆก็ลุกขึ้นยืนอย่างพร้อมเพรียงสมศักดิ์ป้าบุญมีและคนอื่นๆอีกหลายคนเริ่มเล่าถึงตอนที่พวกเขาถูกคุณมะลิหักเงินเดือนอย่างไม่เป็นธรรม คืนที่พวกเขาต้องทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนคำขู่เมื่อพวกเขาพยายามพูด ห้องประชุมเริ่มโกลาหลเสียงร้องเรียนดังขึ้นจากทุกที่ดังกระหึ่มเหมือนคลื่นสึนามิอานันต์ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนเงียบทุกอย่างชัดเจนแล้วเขาพูดน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังพฤติกรรมการยักยอกใช้อำนาจในทางที่ผิดของคุณมะลิไม่เพียงแต่ผิดจรรยาบรรณแต่ยังละเมิดกฎหมายและข้อบังคับของบริษัทอย่างร้ายแรงเขาหันไปหาคุณมะลิดวงตาเย็นชาผมขอประกาศว่าคุณถูกไล่ออกทันทีและจะต้องรับผิดชอบต่อกฎหมาย ฝ่ายกฎหมายของบริษัทจะดำเนินการกับคุณหลังจากการประชุมครั้งนี้คุณมะลิเหมือนจะทรุดลงขาสั่นเทาจนยืนไม่อยู่ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเหม่อลอยมองไปที่อนันต์ราวกับไม่อยากเชื่อว่าพนักงานที่เธอเคยดูถูกจะเป็นคนทำลายอาชีพของเธอ เสียงปรบมือดังขึ้นจากพนักงานพวกเขาไม่เพียงปรบมือเพราะคุณมะลิถูกเปิดโปงแต่ยังเป็นเพราะความหวังที่เพิ่งถูกจุดประกายว่าความยุติธรรมยังคงมีอยู่ อนันต์โค้งคำนับจบการประชุมในใจของเขารู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องการทำสามวันหลังจากการไล่ออกของคุณมะลิอนันต์ยืนอยู่บนเวทีเล็กๆที่ห้องพักพนักงานต่อหน้าเขาคือพนักงานหลายร้อยคนใบหน้าที่ยังคงเหนื่อยล้าแต่ฉายแววแห่งความหวังภายใต้แสงแดดอ่อนๆของยามเช้าบรรยากาศในวันนี้แตกต่างออกไปไม่มีความหนักอึ้ง อึมครึมเหมือนเมื่อก่อนแต่แทนที่ด้วยความสงบและความหวังอนันต์กระแอมไอเริ่มการประชุมด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำแต่มั่นคง ผมยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะประธานบริษัทแต่ยังเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของพวกคุณตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้สัมผัสประสบการณ์การทำงานของพวกคุณได้เห็นความยากลำบากความอยุติธรรม ที่พวกคุณต้องทนและผมขอสัญญาว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนี้ ทั้งห้องส่งเสียงฮือฮา เสียงพูดคุยกระซิบกระซาบปะปนกับความประหลาดใจคำพูดของเขาเหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านจิตวิญญาณที่ด้านชาเพราะความโหดร้ายอนันต์ยกมือขึ้นเป็นนอสัญญาณจอภาพขนาดใหญ่ด้านหลังเขาสว่างขึ้นแสดงอให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมที่เขาวางแผนไว้อย่างแรกเขาพูดชี้ไปที่จอภาพเราจะเพิ่มเงินเดือนพื้นฐานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกคุณมีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวอย่างที่สอง โบนัสสิ้นปีจะถูกคำนวณอย่างโปร่งใสและครบถ้วนอย่างที่สามเงินที่ถูกหักอย่างไม่เป็นธรรมที่พวกคุณต้องเผชิญในช่วงที่ผ่านมาจะถูกคืนให้ภายในเดือนนี้ทุกคนเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะระเบิดเสียงปรบมือดังกึกก้อง เสียงดังขึ้นจากแถวหลังขอบคุณท่านประธานขอบคุณครับเมื่อเสียงปรบมือเงียบลงอานันต์ก็พูดต่อดวงตาของเขาอ่อนโยนลงเมื่อมองไปที่สมศักดิ์พนักงานที่เขาได้ใกล้ชิดตลอดระยะเวลาที่ทำงานในฐานะเด็กใหม่ ผมอยากจะขอบคุณพี่สมศักดิ์ด้วยเขาพูดด้วยน้ำเสียงตื้นตันพี่ไม่ได้เป็นเพียงพนักงานที่ทุ่มเทแต่ยังเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมบริษัทจะให้การสนับสนุนทางการเงินเพื่อให้ลูกสาวของพี่น้องดาวสามารถเรียนต่อจนจบเราเชื่อว่าเธอจะมีอนาคตที่สดใสสมศักดิ์ได้ยินดังนั้นใบหน้าที่ซูบต่อของเขาก็ปรากฏความประหลาดใจขึ้นแวบหนึ่งแล้วดวงตาของเขาก็เอ่อคลอไปด้วยน้ำตาเขาลุกขึ้นยืนก้มศีรษะให้กับอนันต์อย่างสุดซึ้ง น้ำเสียงสั่นเครือขอบคุณท่าน ขอบคุณที่มอบแสงสว่างให้กับพวกเราเพราะท่านชีวิตของผมและลูกสาวได้เปลี่ยนไปแล้ว อนันต์ก้าวลงจากเวทีเดินไปจับมือกับสมศักดิ์ฝ่ามือที่หยาบกร้านของพนักงานสัมผัสกับมือที่มั่นคงของประธานราวกับคำมั่นสัญญาว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่หยุดอยู่แค่คำสัญญารอบข้างพนักงานเริ่มปรบมือเสียงหัวเราะแห่งความสุขดังขึ้นทั่วบริเวณพนักงานหญิงสูงอายุคนหนึ่งพูดเสียงดัง ตอนนี้พวกเราไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว อีกคนตะโกนขึ้น พวกเราเชื่อมั่นในตัวท่านบรรยากาศในตอนนี้เหมือนกับงานเฉลิมฉลองแต่ในใจของอานันต์เขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเขายืนนออยู่ท่ามกลางวงล้อมของพนักงานดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความไว้วางใจเมื่อการประชุมสิ้นสุดลงดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแสงสว่างอันอบอุ่นปกคลุมไปทั่วบริเวณห้องพักพนักงานอานันต์ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชน มองดูพนักงานที่กำลังหัวเราะหยอกล้อกันส่งสายตาแห่งความสุขให้กันสมศักดิ์ยืนอยู่ข้างลูกสาวน้องดาวดวงตาเป็นประกายเมื่อได้ฟังพ่อเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เพิ่งประกาศอานันต์ถอนหายใจรอยยิ้มและกอกอปรากฏขึ้นบนริมฝีปากเขาเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของพนักงานเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนตัวเขาเองด้วยวันเวลาที่ใช้ชีวิตในฐานะพนักงานทำให้เขาเข้าใจถึงคุณค่าของการเอาใจใส่ ความเห็นอกเห็นใจและความยุติธรรมภาพสุดท้ายแสงอาทิตย์ส่องสว่างให้อานันท์และพนักงานที่ยืนอยู่รอบตัวเขานั่นคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่อนาคตที่ทุกคนจะได้รับการเคารพ และใช้ชีวิตอาย่างสมศักดิ์ศรีกับงานที่ทำเรื่องราวในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางของประธานบริษัทเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพนักงานเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าในชีวิต การเอาใจใส่และความเห็นอกเห็นใจสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้พนักงานที่ทำงานอย่างเงียบๆรอบตัวเราพวกเขาไม่เพียงต้องการงานแต่ยังต้องการความเคารพและความเอาใจใส่มาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ยุติธรรมที่ซึ่งทุกความพยายามจะได้รับการยอมรับและทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า